ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันอังคารที่ 27 ตุลา 2563 ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 7:12 น.ก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยครับก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องการระบายน้ำออกจากไร่จากสวน กรณีที่น้ำทะลักเข้ามาน้ำหลากเข้ามาหรือว่าน้ำฝนตกลงมาแรงแล้ว มันขังเยอะ จะทำยังไงในแบบยังไงมันระบายออกข้างๆไม่ได้ ก็คือปกติเขาจะระบายจากที่สูงไปที่ต่ำใช่ไหมครับจะอาศัยการเปิดใส่กันไปเลยเนี่ยแต่บางทีบางพื้นที่มันอาจจะมีเรื่องได้นะทำแบบนั้น <laughs> คือคนที่โดนเนี่ยไม่ยอมไงเหมือนผมถ้าเปิดมาทางนี้ จะเป็นป่ามัน คือมันเขามีสิทธิ์พังแน่นอน เขาคงไม่ยอมแน่นอน ไปทางนู้นมันสูงกว่าผมไปไม่ได้ ส่วนฝั่งนี้ ก็ไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นทุเรียนของลุงแล้วมันก็อยู่สูงกว่าผมด้วย ที่จริงถ้าดูดใส่ก็ดูดได้นะ แต่มันจะทำให้เรามีปัญหากัน ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ไปไม่ได้เหมือนกันติดถนนแล้วก็ ดูดลงไปมันก็จะเป็นไอเนี้ย ยังไงอ่ะพื้นที่เลี้ยงวัวของ เพื่อนบ้านเป็นของเพื่อนบ้านเราใช้คำว่าเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเป็นพื้นที่เลี้ยงวัวของแกมันก็จะไปท่วมแล้ววัวมันไม่ลงถ้าเป็นควายนี่คงยิ้มระรื่น เมื่อเจอแบบนี้เราจะทำยังไงปล่อยน้ำหาทางไปไม่ได้ เราจะใช้วิธีการดูดน้ำลงบ่อบาดาล นี่ก็ดูเป็นตัวอย่างไปเลย ผมจะกรีดท่อกันพังของบ่อบาดาลก็เกือบครึ่งหนึ่งยาวอยู่ประมาณสัก เนี่ย4 นิ้ว 5 นิ้ว ก็บ่อที่จะใช้ มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นบ่อใหญ่บ่อเล็กก็ทำได้ครับขอแค่ตาน้ำดีๆ บ่อเล็กบ่อใหญ่ใช้ได้หมด คือถ้าบ่อของท่านอยู่ตรงพื้นที่ที่สูงกว่า เห็นไหม ก็คือตัวนี้มันอยู่ติดน้ำแต่ถ้าท่านอยู่สูงกว่า จะทำยังไงก็ใช้การดูดน้ำเข้าโดยใช้วิธีการลักน้ำเหมือนพวกการลักน้ำก็คือตัวนี้ไม่ต้องเสียต้นทุนอะไร หรือว่าท่านจะใช้เป็นเครื่องเบนซินหรือไฟบ้านหรือว่าโซลาร์เซลล์อะไรก็ช่าง ก็คือบ่อเล็กบ่อใหญ่ไม่เกี่ยวสามารถระบายน้ำลงไปในส่วนของบาดาลได้ทั้งหมดเป็นการระบายน้ำที่ค่อนข้างเร็ว เหมือนคืนหนึ่งพื้นที่ตรงเนี้ย1 ไร่ 3 งาน 2 งานนิดๆอ่ะ <laughs> มันไม่ถึง3มาพูดให้ดูดี1 ไร่ 2 งานพื้นที่ที่ผมใช้ณตอนนี้1 ไร่ 2 งาน1 คืน1 คืนระบายไปประมาณ1 คืบ เดี๋ยวพาดูเลย มันจะเป็นรอยน้ำจากเมื่อวานแล้วผมก็กรีด โอเค น้ำอยู่ เมื่อวานที่ผมให้เพื่อนๆดูเนาะตอนมาดูก็ น้ำมันท่วมถึงนี่ผมอ่ะ เนี่ยถึงแถวนี้อันนี้ก็ระบายไปเยอะ นี่ครับเห็นไหมรอยน้ำแต่อยู่ประมาณนี้เมื่อวานนี้อยู่แค่นี้ผมจะกรีดอยู่ที่ สมมติตรงเนี้ยมันเป็นผิวดินใช่ไหมผมจะกรีดข้างบนตรงนี้นิดหนึ่ง ก็กรีดประมาณเนี่ย ยาวอยู่อะประมาณ2ร่อง2ร่อง ก็ให้น้ำเขาไหลลงไปในส่วนของบาดาลก็คือการเติมน้ำเข้า บ่อบาดาล หลักการทำงานก็ <coughs> คล้ายๆกับตัวธนาคารน้ำ หลักการทำงานคล้ายๆกับธนาคารน้ำ แต่ทำไมผมถึงไม่ทำธนาคารน้ำทำไมเดี๋ยวจะมีท่านถาม เดี๋ยวขอหาที่วางโทรศัพท์ก่อน โอเคครับ แต่วิธีนี้มันดีกว่าการทำธนาคารน้ำก็คือมันระบายได้จริงๆแล้วสามารถที่จะระบายได้ตอนช่วงน้ำหลากด้วย ธนาคารน้ำเขาไม่สามารถที่จะระบายน้ำช่วงน้ำหลากได้นะครับก็คือหลักการทำงานของเขาเขาจะเติมน้ำลงผิวดิน เหมือนท่านทำ15 เมตรมันก็จะระบายน้ำลงไปแค่15 เมตรถ้าน้ำผิวดินเต็มก็คือเป็นน้ำหลาก ก็คือง่ายๆแบบเข้าใจง่ายๆเลยเนาะ น้ำหลากเกิดจากน้ำผิวดินเต็มหรือว่าน้ำซางเนี่ยมันเต็มน้ำที่ไม่เกิน15 เมตรก็คือน้ำที่ไม่เกินดินดานน้ำที่ไม่เกินดินดานมันเต็ม มันก็จะหลากขึ้นมาคล้ายๆกับ เขื่อนไอ้พวกธนาคารน้ำเนี่ย หรือว่าน้ำผิวดิน น้ำผิวดินก็เปรียบเสมือนเขื่อนเขื่อนหนึ่งพอน้ำแบบลงเข้าไปเต็มปุ๊บ มันก็จะ ไม่มีที่เก็บมันก็จะหลากขึ้นมาเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเหมือนเขื่อนเหมือนกันเขื่อนใหญ่ขนาดไหนก็ช่างก็รู้จักเต็มพอเต็มปุ๊บเขื่อนก็มีแตกถ้าไม่แตกมันก็ต้องหลากออกมาไอ้ธนาคารน้ำหรือว่าน้ำผิวดินเนี่ยมันก็เหมือนกัน มันเลยไม่สามารถที่จะใช้ได้ผลในช่วง ฤดูน้ำหลาก ก็คือเขาระบายน้ำไม่ได้มันไม่มีที่ไปเอง ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คงจะเป็นอันเข้าใจกันหลักการทำงานของมัน